ได้เวลาของความเบียว กราบสวัสดีท่านผู้ชมพบกับผมเจริญนามแล้วตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม LoR หรือ League of Runeterra หายไปนานสำหรับเกมนี้ที่ผมไม่ได้เล่นไปยั้งไปนานเลยนะครับ หายตั้งแต่ patch ของเอ่อไอ้พวก Jhin กับอ่าอีเวลีน แล้ววันนี้เราได้กลับมาเนื่องจากว่าผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้ว ดู deck สิครับ deck มันช่างเก่ากรึกซะเหลือเกิน แต่ก่อนที่ผมจะมาเล่น ผมได้ไปศึกษาเอ่อ beta มาแล้วนะฮะซึ่งถ้าเราจะ deck พวกนี้ไปสู้ใน beta ตอนนี้ มันก็อาจจะสู้ได้ หรืออาจยังจะสู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ผมว่า deck ที่สามารถสู้กับ beta นี้ได้ น่าจะมีอยู่ วันนี้เราจะมาเล่น deck นี้ครับผม เป็น deck beta tier S อันดับไม่ได้สูงมาก แต่รู้สึกจะอันดับสองมั้ง อันดับสองหรืออันดับสามนี่แหละ deck ยิงหน้าบ้านนะ ผมตั้งชื่อเองแหละ เอาละเราจะไปลองดูใน demo สักสองสามเกม แล้วเราค่อยไป rank สักตาหนึ่งก็แล้วกันนะครับไปะโอ้โห เจอ deck คลาสสิก เซตเฮคาลิม deck ฮาโลวีนนั่นเอง แล้วเราอะไรวะเนี่ย เก็บก่อนแล้วกัน <coughs> deck jhin annie ไปเป็น deck สาย control เพราะฉะนั้นเรามาเล่นสาย control กันก่อนดีกว่า ไปอัญเชิญกัปตันตัวน้อยก่อนเลย
Bilge wasp.
แล้วก็สั่งโจมตี อือหือได้มาสอง damage ต้นเกมสำหรับ deck เรานั้น damage เป็นสิ่งที่สำคัญผมโจมตีได้ตีฮะ อีกฝ่ายจะเล่นอะไร ไม่เล่นอย่างนั้นเหรอ งั้นฉันเล่นเองก็แล้วกันนะ
When my song ends, men die.
อืม ยอมเจ็บ แต่ก็แลกกับ Nexus เขาที่เลือดลงอย่างเร็ว นี่คือ deck ที่จะตี Nexus ของอีกฝ่ายได้อย่างรวดเร็ว
Ready?
โจมตี
Got us covered.
อือหือ ไม่คิดจะลงอะไรเลยเหรอ
Do not fear the shrouded path.
นั่น ก็กะไว้แล้วว่าแกต้องลง จบ turn ก่อนแล้วกัน ลงเซสมาแบบนี้เลยเหรอนี่ แต่ฉันมีกัสตันต้องหนึ่งใบ สองใบและสามใบเขียวนะ แกคิดว่าแกจะตีได้อย่างนั้นเหรอ
The journey ahead is long.
ไม่ให้ตีหรอกนะจ๊ะ เอฟเฟกต์ของนกฟินิกซ์แห่งแสงอาทิตย์ stun ตัวที่เก่งที่สุดซะ ซึ่งเอฟเฟกต์ของนกฟินิกซ์แสงอาทิตย์คือต้องเป็นรุ่นอรุณรุ่น อรุณคือการ์ดที่เล่นใบแรกนะฮะ
If you do not have a part to play,
ถึงจะได้
take one.
โอ้โหมัน stun เขื่อนเหมือนกันวะ
Our purpose calls to us. We cannot turn away.
ไม่เป็นไร แล้วก็ตีเน็กซัสมันต่อแล้วกันนะ
A warrior needs a drumbeat.
ส่วนเอฟเฟกต์ของตัวนี้สร้างความเสียหายหนึ่งหน่วยกับ Nexus ทั้งหมด ก็หมอหมีนั่นเอง มันจะยอมใส่สุดกับเราอะ แบบนี้ก็ต้องยอมจ่ายสินะ ไม่งั้นโดนกระทืบแรงแน่ ต้องยอมจ่ายวะ ตีมา
I know what I must do.
กูรับ อืม แชมเปี้ยนเราไม่ขึ้นมือเลย โอ้โห
In range.
ไป ใส่ให้ สุด
Captain's orders. Bullet to the face.
ตีสุด
I am a true master.
ตีสุดๆแบบสุดๆ เอามาเซตมากันเลยเหรอ โอ้เดี๋ยววิ่งชาโด
Don't look twice.
อืม เน็กซัสน่าจะหมดก่อนฉันนะไอ้หนู
I am the blade in the darkness.
I never miss.
ลงไป ขอดูดเลือดหน่อยแล้วกันนะครับ ดูเมส เมื่อการวันนี้เล่นเพลคัมดูดเลือดสองหน่วยจาก เน็กซัสของสตู มันต้องตีเลยไม่ตีงั้นเหรองั้นก็สตันไปแป๊บหนึ่งนะครับ
We are at the threshold of something great.
สตันไป สักพักหนึ่งก็แล้วกันนะ มีการป้องกันเดียวอย่างนั้นเหรอ เข้ามาสิอยากจะ โจมตีนะ
If we seek forgiveness, we must commit all. What we do is so much bigger than us both.
โอ้ โห การ์ดนายเหลือแค่ สองใบอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ตันไปอีก ด้วยแมงมุมอารักซ์น้อย ฮ่าโจมตีไม่ได้ละสิ
I go willingly. This is my only chance.
ไป สองระเบิดจิบจิบ
Forgive
อื
me.
ม แต่หลังจากนี้เราจะของจริงนี่คือ damage ที่จะโถมใส่เจ้าทั้งหมดโอ้โห jhin เพิ่งขึ้นมือ jhin ขึ้นจนจบเลยฝ่ายก็กดยอมแพ้ นี่ละ deck meta เชี่ยเชี่ยเชี่ยแค่การ์ดใบเดียวแท้ๆ พี่แค่การ์ดใบเดียว อือหือมันลำใหญ่เลย ขอการ์ดยิงเพื่อน ด้วยพลังอำนาจแห่ง หัตตะวันฉันขอการ์ดยิง หนึ่งหน่วย อะไรก็ได้ที่มันยิงไอ้นั่นมันได้ ฉันขอการ์ดยิงเพื่อน การ์ดยิงเพื่อปิด damage โอ้ เหี้ยเอ้ยแม่งพลิกตรงการ์ดใบเดียวจริงๆ แม่ง ขอปรับก่อนเลย
การ์ดยิงไม่พอเพราะมันเยอะเกินไป ใส่นี่มาระดับคำคอสักหน่อยแล้วกันให้มันมีการ์ดยิงอ่ะ แต่มันไม่ใส่แล้วอ่ะ เออนี่ที่เรามาไม่ใส่อะไรมาแล้ว เอออยากได้การ์ดยิงอันหนึ่ง การ์ดยิงยิงยิงแล้วมันยิงยิงยิงแล้วมันยิงยิงยิง การ์ดยิงสักอันหนึ่ง ไหนดีวะ มักเซียนไม่น่าได้ การ์ดยิงหนึ่งใบ ใส่นี่
ไปกดบันทึก ไป เด็กแรงมาร์กอย่างนั้นเหรอ ทนิยาซิก ขอดูพลังของแกหน่อยแล้วกัน อู้รอบนี้การ์ดขึ้นสวยไม่เหมือนรอบเมื่อกี้ ไปเลย
I have my orders.
แม่สาว assassin
Everything's in place.
โจมตี
Boom.
เอฟเฟกต์ว่าโจมตีสร้างความเสียหายหนึ่งหน่วยกับ Nexus ได้สามหน่วยจบ turn โอ้ดีละ jhin ขึ้นมือสักทีไอ้เหี้ย เล่นมาสองสามเล่นมาสามเกม jhin ไม่เคยขึ้นมือ ใช้การเชิญ Nexus งั้นเหรอ ฮะงั้นเจอตัวโง่กูหน่อย
Where's my hat?
ไป จบ turn ไปสั่งโจมตีไม่สนใจ อือหือ ตัวเรา เน้นทำลายอยู่
Nobody's pulling your tail while I'm around.
แล้ว โอ้โห ไปต้องยอมว่ะ
Remember the objectives.
เราต้องยอม
The few for the many.
อืม ยอมเจ็บเพื่ออีกฝ่าย เลือดลดให้ไวที่สุดเพราะว่านี่คือเด็กตีหน้า
This'll be a blast.
อัญเชิญจิน
Art requires a certain cruelty.
ยอมลากตัวนั้นจริงอ่ะ โอเค ให้ลากไปเลย
They got past me.
เลือกการ์ด พยากรณ์ Nexus นี่เอง
Friends do make chores easier.
โอ้โห มัน level up กำเนิดเกิดพร้อมกัน เอาล่ะ ไปเลยนกแห่งรุ่งอรุณ
I will give them a show to remember.
เอฟเฟกต์ของ jhin เดวคอโซทำงานเมื่อ skill ใช้ครบสามครั้ง
Take your place and our show will begin.
Trap เพื่อสร้างความเสียหาย กับ Nexus อีกฝ่ายหนึ่งหน่วยและ stun ศัตรูที่อ่อนที่สุด ยังไม่จบหรอกนะ มีลูกอรุณแล้วก็ต้องมีพบค่ำดูมบีด ดูดเลือดมัน อืม หลังจากนั้นฉันขอสั่งโจมตีทั้งหมด ขอดูผลหน่อยสิ มีตัวโดนตัน โดนยิง โจมตี อืม เอฟเฟกต์เดวคอโซทำงาน และเอฟเฟกต์ของ jhin ทำงานเมื่อโจมตี สร้างความเสียหายกับ monster ของอีกฝ่ายที่โดน stun สองหน่วย โอเคเรายอมเสีย jhin
I knew you'd find your mark eventually.
อืม เดือดเรายังเต็มยี่สิบจบ turn มี Noxian Favor สองเล่ม น่าจะจบได้อยู่ <laughs> ถ้าแกไม่มีการ์ดป้องกันการ์ดเวทมนต์ แกก็ไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอกนะ มันจบแล้วล่ะ เจ้าสิงเหอ๋ย
Good morning.
โจมตีทั้งหมดเลยงั้นเหรอ แกรู้แล้วแล้วว่าแกกำลังเล่นกับเด็กอะไร
Timing is everything.
ยอมตายเพื่อชาติ Noxian Favor แกจะป้องกันอย่างไร แกจะขัดขวางฉันอย่างไร สังหารอย่างนั้นเหรอ แต่ฉันมีอีกใบวะเพื่อน Noxian Favor อีกหนึ่งใบ <laughs> มันจบแล้วล่ะ ชัยชนะเป็นของฉัน โอ้โห เด็กโคตรน่ากวนตีน ดาบทราย เอาวะ โอเค นี่ขึ้นมือ น่าจะสู้ได้อยู่ ดาบทรายเป็นเด็กที่โคตรกวนตีน และน่าเกลียด น่าเกลียดมากๆ แต่ด้วยพลังแห่ง deck control ของเรา เราจะเอาชนะมัน เพราะมันเป็น deck combo ถึง control มันจะชนะ aggro และแพ้ combo ก็เถอะ อัญเชิญสาวน้อยแอน นี่
Come on, Tibbers. It's playtime.
โจมตีด้วยสาวน้อยแอนนี่
It smells like burning.
ยิงลูกไฟเธอใส่เน็กซัสซะ จบ turn โอ้โห เซตอย่างเมื่อกี้เลย
Spin it round, throw it down.
มันมาแล้วการไล่ลำอัญเชิญบอลร็อกแล้วกัน
Watch me now.
ตีว่ะ
It wasn't me!
บล็อกด้วย
Lost the beat.
อืม จบ turn อัตโนมัติ แล้วฉันก็ขอสั่งตีเลยแล้วกัน ไม่รออะไรละ เราต้องรีบจบให้ไวที่สุดก่อนที่มันจะได้เป็น
Better run!
combo ที่ไล่ลำแบบตุ้มตาม
I dance not to forget, but to remember.
นั่นไงมาละเกียร์ยังไม่ได้การ์ดใช่ไหมฉะนั้นอัญเชิญนี่ก่อนแล้ว กัน
For the Empire. So young, already so wicked.
ไม่สาวดิระเบิด จบ turn ไอเรียมันลงมามันจะได้ลำละ
I should stamp you out like the insect you are.
กะแล้วเชียวมันต้องเล่นแบบนี้ ขอตันไอเรียไว้ก่อนแล้วกันว่าแล้วมันต้องเล่นคอมโบแบบนี้ คิดไม่ผิดจริงๆ อันนี้ต้องยอมโดนว่ะ
Impress me.
รับด้วยพลังชีวิต ไป จัดเต็มที่เลย
No one's the wiser.
การโจมตีนี้เราทุ่ม
Reporting in?
จบ turn การทั้งหมดโจมตี
Smells like burning.
และแอนนี่ก็จะ level up
I want to play a game of
เพราะใช้ skill ครบหกครั้งนั่นเอง
Boom.
อืม มันจบแล้วล่ะ
Your rhythm's off.
ไอเรีย จบแบบ speedrun
Let's go make some more friends!
อืม ขึ้นซิลสามได้อย่างง่ายดาย ก็คลิปนี้ขออภัยนะ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกหรือพูดไม่ค่อยฮาเท่าไหร่ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เป็นการ cast เกมครั้งแรก อาจจะมีเบียวมีผิดมีพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าอยากมี deck อะไรให้ผมเล่นหรือแนะนำ deck ไหนก็ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมาเล่นและทำคลิปให้ดู สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ